สวัสดีสวีดัตครับ วันนี้จะมาสอนโหลด Minecraft PE นะ นี่ Minecraft PE นะครับ นี่ครับผม นี่แหละครับ อยู่ตรงข้างๆ Play Store นะ เห็นหรือเปล่า ถ้าเห็นกันแล้วไปดาวน์โหลดกันเลยนะครับ
เริ่มสิ้นเดือน
เข้า Google นะครับ
เดือนที่ 1เนี่ยเราไปติด
Google Chrome ก็ได้ Google ก็ได้นะครับ ให้เลือกธีมนี้นะครับ
เริ่มแล้ว
พิมพ์ว่า MINECRAFT แล้วก็ โอ้ย ลบ แล้วก็เว้น PE ครับ แล้วก็พิมพ์ว่า 2.0 ดาวน์โหลด ดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลด
เดือนนะ ไปพูดกับพระนั่นแหละ พระเขาบอก
Android
หลวงพี่ลากสายรอเลย
นะครับ
ไปเฮียนไปเขาลากเตรียมให้เรียบร้อยเลย
โอเค ดาวน์โหลด Android
อยู่เมรุ อยู่หน้าเมรุ
โอเค นะครับ โอเค พอพิมพ์เสร็จแล้วก็ค้นหาเลยครับ โอเค ต้องไปเรื่อยๆนะครับ ต้องไปเรื่อยๆ ให้เลือกอันนี้ครับ ที่มันเป็นรูป Android นะครับ พื้นหลังสีเขียวนะครับ กดเข้าไปเลยครับ นะครับ พอเราเข้ามาแล้ว ให้เราอย่าเพิ่งกด Start Download นะครับ ถ้ากด Start Download มันจะเป็น Minecraft เฉยๆ มันจะไม่มี Minecraft Pocket Edition นะครับ ให้เราลงมาครับ กด Minecraft PE อีกครั้งปุ๊บ กดไปเลยนะครับ โอเค ให้เรารอตรงนี้นะครับ โอเค ให้มันเป็นรูปภาพ รอให้มันเป็นรูปภาพแบบนี้ครับ กดตรงที่แบบนี้ครับ นี่ตรงนี้นะครับ นี่ที่มัน อันนี้ทั้งหมด Minecraft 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 นี่จะเป็น อันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ อันนี้มันจะเป็นให้เล่นแบบไม่ต้องโหลดนะครับ เดี๋ยว Minecraft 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 แต่นี่ Minecraft Pocket Edition คอยสังเกตดูครับ มันจะมีเงาครับ แล้วก็มีชื่อข้างล่างนะครับ กดเข้าไปเลยครับ โอเค ดูเวอร์ชันด้วยนะครับ 1.1.1.0.4 นะครับ เวอร์ชัน แล้วก็กด Start Download เลยนะครับ กด Start Download เลย โอเค
ขอบไปตัดเองเลยบ่ หรือต้องมาตัด
โอเคนะครับ
เพราะมันก็เป็นขอบ
ไหนอะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่กดใหม่ครับกดใหม่ <laughs> มันนี่คือขอโทษนะครับ โอเคเอาใหม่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 แก้ตัวได้เอ้า เออไม่เป็นไรเอานี้ก็ได้ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แปลกนะดูก็เป็น
เวอร์ชันอะไร ไม่ได้
แปลกดีนะ
เดี๋ยว ต้องเอาอันนี้เดียว
มันว่าแปลกดีนะ
นี่แต่ตรงเนี้ยเป็นแพงเนี่ย
โอเค
แพงไง
อ้าวหายไปไหนวะ กดไปเรื่อยๆครับ มันเป็นแบบนี้ซะแล้ว Minecraft Earth ไป
ที่สาธุนะตัด
Minecraft Earth ไป โอเค โอเค
ที่สากรที่เก่งมีเก่งทั้ง
นี่ครับกดเข้าไปเลยอันแรกเลยโอเค
เพราะว่าเขาต้องหยิบเองทั้งผิด
ครับ บอกไปแล้วนะครับ
เห็นบ่ล่ะ
โอเค start download แล้วนะครับปุ๊บ
หยิบทั้งผิด
กดครั้งเดียวพอครับ
แต่ก่อนเรียนใหม่ๆวางขายังวางบ่ถูก
ครั้งเดียวพอ
โอ้ยมันก็ลืมท่าแล้วมันก็ต้องแล้วเนาะ มันที่ไหนเนี่ย
นั่นแหละครับ
คันเลยหยิบของดีนี่สบายเลยนะหาแห้งๆนะ
มันทำไมมันไม่ขึ้นวะ เฮ้ย
เออแพง
เขาว่าสุดละ 400
ทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ
เอออยู่เนี่ยมันบ่มีคนเย็บแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว
พันเย็บคนเดียว
อ๋อ
มีพันเย็บกับไอ้บุ๋ม
ทำไมมันไม่ขึ้นนะ กดใหม่
บุ๋ม บุ๋มลูก
บุ๋มอ้วนๆอ่ะ
ไป
ไปทั้งวัดหมอบ้านหมอชิดอ่ะ
ทำไมไม่ขึ้นวะ
อ้วนๆหรือหมอกับหนูอ่ะ อ้วนอ่ะโอ้โห
อยู่ตรงไหนบ้านมันอะ
หรือว่าผมมันนี่ไปแล้ว
โอ้ อยู่หลังบ้านพี่ลีอ่ะ
ไม่เป็นไร ผมจะสอนให้นะครับโอเค กด start download ไปพอมันขึ้นแบบนี้นะครับ
เขาเคยรับตัด
เออมันหับตัดแต่มันบอกเย็บสบายกว่า
ก ดมันจะมีขึ้นว่าดาวน์โหลดหรือว่าตกลงนะครับให้กดตกลงหรือว่าดาวน์โหลดไปนะครับกดลงไปแล้วครับ
เออลืมมันเคย
แล้วก็
เออ ก็ลอง
ดูข้างบนเลยครับถ้าบอกว่าติดตั้งสมบูรณ์กดเข้าไปเลยครับ
วางยกอ ดีไป
ดูข้างล่างตรงนี้นะครับ
มีแต่เสียแต่
ข้างล่างตรงที่มันเป็นวงกลมมันที่มันเป็นแบบนี้นะครับข้างล่
กับว่ายากหรอก ถ้ายากหลายก็จะหยิบเอง
เมื่อเช้าไปคุยกับยายไร
างทางขวาลงนะครับ
แต่ยายไรบอกไปเรียนงานข้างนอกสะกอน
นี่แหละครับ กดติดตั้งไปเลยครับ
เอาละ
เขาว่าฮับตัด
นั่นแหละ รอให้มันดาวน์โหลดเสร็จนะครับ
กี่คน
โอเค
ฮับตัดมาไซส์วัดโต
ถ้ามันบอกว่า
ไซส์วัดโตยาเป็นคนสั่งแพทเทิร์น
ไม่ได้ติดตั้งแอปพลิเคชัน
แม่
ยายไรเนี่ยนะ
คุณก็ไปลบ
ใช่
เขา
ตัดตั้งแต่ตี 3ตี 4เปิดไฟตัดแต่ผ้าเนี่ย
ไฟล์ตัวอื่นที่แบบ ค้างไว้หรือว่าลบ Minecraft ที่คุณ
โคตรเก่งเลย
เขาเรียบร้อยอารุมอะไร
ดาวน์โหลดไว้แล้วนะครับโอเค พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็กดเปิดไปเลย
เขาบ่ได้เฮียนมานะ
บ่ได้เหียนมา
ครับแค่นี้นะ
เขาเฮ็ดนา
อย่า
ครับ โอเค
เขาเฮ็ด งานแตกต่าง
อย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ
เฮียนแต่รถเนี่ย
สวัสดี บ๊ายบาย
แสดงว่าเขาได้ราคา